สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่มุมนั่งเม้าท์ วันนี้เรามีประเด็นใหญ่จากกัมพูชาที่กำลังเป็นที่ถกเถียงกันอย่างดุเดือด เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องใหญ่มากๆอย่างการถอดถอนสัญชาติกัมพูชา โดยสำนักข่าว เอ พี ได้รายงานว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา รัฐสภากัมพูชาได้ลงมติผ่านร่างกฎหมายที่ให้อำนาจรัฐบาล ในการเพิกถอนสัญชาติของประชาชน ที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดในการสมรู้ร่วมคิดกับต่างชาติ เป็นภัยต่อความมั่นคงและผลประโยชน์ของชาติ นักวิเคราะห์การเมืองมองว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อจัดการฝ่ายตรงข้ามของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตและพรรคประชาชนกัมพูชา ก่อนหน้าการลงมติกลุ่ม เอ็น จี โอ ในประเทศกว่า ห้าสิบ องค์กรออกแถลงการแสดงความกังวลต่อร่างกฎหมายฉบับนี้ โดยระบุว่ามีถ้อยคำที่คลุมเครือ และอาจถูกตีความเพื่อปราบปรามเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น พวกเขาเตือนว่านี่อาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อเสรีภาพในการพูดของประชาชนทั้งประเทศ ถ้อยแถลงระบุเพิ่มเติมว่าด้วยการแก้ไขกฎหมายนี้ ชาวกัมพูชาทุกคนเสี่ยงที่จะสูญเสียความเป็นตัวเอง เพียงเพราะการแสดงออกทางกิจกรรมสังคม หากเราถูกถอดถอนสัญชาติ เราก็จะสูญเสียพื้นฐานของสิทธิทั้งหมดในประเทศบ้านเกิดของเรา แต่ร่างกฎหมายยังไม่ถือเป็นกฎหมายจริงในทันทีนะครับ ต้องผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาและลงพระปรมาภิไธยจากกษัตริย์ ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วมักจะถือว่าเป็นขั้นตอนตามมารยาททางการเมือง แม้กัมพูชาจะเป็นประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งในทางทฤษฎี แต่พรรคของฮุนมาเนตครองที่นั่งในสภาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่นั่ง เรียกได้ว่าควบคุมทุกกลไกของรัฐบาลอย่างเบ็ดเสร็จ การออกกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นในช่วงที่กระแสชาตินิยมในกัมพูชากำลังสูงขึ้น หลังเกิดความตึงเครียดเรื่องพรมแดนกับประเทศไทย ที่นำไปสู่ความขัดแย้งด้วยอาวุธ ห้า วันในปลายเดือนกรกฎาคม รัฐมนตรีมหาดไทยของกัมพูชาซอสกา ชี้แจงกับสมาชิกรัฐสภาว่า การแก้กฎหมายนี้เป็นสิ่งจำเป็นเพื่อปลุกจิตสำนึกแห่งชาติของประชาชน เขากล่าวหาว่ามีกลุ่มคนเล็กๆ ที่วิพากษ์วิจารณ์และแสดงท่าทีที่ทำร้ายผลประโยชน์ของชาติ และเสริมว่าใครก็ตามที่ทำร้ายผลประโยชน์ของประชาชน ไม่ว่าจะโดยตรงหรือโดยอ้อม ก็ไม่ควรได้รับสถานะเป็นพลเมืองกัมพูชาอีกต่อไป กฎหมายนี้จะมีผลกับทั้งผู้ที่เป็นพลเมืองโดยกำเนิด ผู้ถือสองสัญชาติ และชาวต่างชาติที่ได้รับสัญชาติกัมพูชาแล้ว นอกจากนี้นะครับยังมีรายงานว่าแม่บ้านชาวกัมพูชาคนหนึ่ง ถูกจับและส่งกลับจากมาเลเซีย หลังจากไปโพสต์วิจารณ์ผู้นำกัมพูชาบนโซเชียลมีเดีย ในอดีตเราก็เห็นแล้วว่านักวิจารณ์รัฐบาลหลายคนรวมทั้งนักการเมืองฝ่ายค้านมักมีสองสัญชาติ ซึ่งอาจตกเป็นเป้าหมายของกฎหมายนี้ได้ ฮุนมาเนตและบุดาฮุนเซน ซึ่งเป็นนายกกัมพูชามานาน สามสิบแปด ปี มักใช้ช่องทางศาลในการจัดการฝ่ายตรงข้าม และศาลในประเทศก็มักจะถูกมองว่าอยู่ภายใต้การครอบงำของพรรครัฐบาล กลับไปในปี สองพันสิบเจ็ด พรรคฝ่ายค้านหลักอย่าง ซีเอ็นอาร์พี ก็ถูกศาลยุบ หลังจากรัฐบาลกล่าวหาว่ามีความพยายามล้มล้างโดยร่วมมือกับต่างชาติ เช่น สหรัฐอเมริกา อดีตหัวหน้าพรรคเคมสกฮา ก็ถูกจับและถูกตัดสินว่ากระทำความผิดฐานกบฏ หลายประเทศในโลกมีกฎหมายแบบนี้นะครับ แต่จะเขียนไว้ชัดเจนมากว่าเพิกถอนได้ในกรณีใดเท่านั้น ฮุนมาเนตเคยกล่าวเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมกับชาวบ้านที่จังหวัดกำปงธมว่า ในบรรดาประเทศสมาชิก ยู เอ็น ราว สองร้อย ประเทศ มีถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศที่มีกฎหมายถอดถอนสัญชาติได้ รวมทั้งสหรัฐอเมริกา เขาพูดชัดว่า ถ้าคุณเป็นผู้รักชาติจริง ๆ และไม่ทำร้ายประเทศ คุณไม่ต้องกังวลอะไรเลย แต่ถ้าคุณร่วมมือกับอำนาจภายนอก เพื่อทำลายกัมพูชา ใช่ครับ คุณควรกังวล เพราะคุณไม่ใช่ชาวกัมพูชา ไม่มีผู้รักชาติคนไหนที่จะยอมร่วมมือกับอำนาจภายนอก เพื่อทำลายแผ่นดินบ้านเกิดของตัวเอง หลังจากการผ่านร่างกฎหมายดังกล่าวในโลกโซเชียลกัมพูชาตอนนี้คำว่าถอนสัญชาติ กลายเป็นไฟที่จุดความไม่พอใจของประชาชนให้ลุกวาบขึ้นทันที บางคนแสดงความข้องใจว่า แล้วใครกันแน่ที่ไม่ได้อยู่ในที่ประชุมวันนั้น มีใครถามประชาชน สิบเจ็ด ล้านคนแล้วหรือยังว่าคิดเห็นอย่างไร ทำไมต้องรีบขนาดนี้ กฎหมายอะไรเร่งด่วนขนาดนั้น บางเสียงตั้งข้อสงสัยแบบเจ็บๆว่า ประเทศอื่นเขาไม่มีใครถอนสัญชาติประชาชนของตัวเองเลย นี่น่าอาชาวโลก บ้านเมืองเรามีปัญหาเต็มไปหมด แต่ดันเร่งผ่านกฎหมายแบบนี้ก่อน อีกกลุ่มประชาชนก็ประชดประชันในแบบที่เจ็บลึกมาก คนเขมรเท่านั้นแหละที่กล้าทำแบบนี้ได้ ถอนสัญชาติงั้นเหรอ งั้นก็ตั้งเป็นรางวัลใหม่แทนเหรียญกล้าหาญเลยไหม อยากรู้จังว่าใครกันแน่ที่เคยสมรู้กับต่างชาติ เอาดินแดนไปให้เขาตั้งหลายครั้ง บางข้อความก็ตัดตรงชัดเจนว่า หมดความหวังกับประเทศนี้จริงๆแล้ว ไม่รู้ว่าอนาคตของลูกหลานเราจะเจอกับอะไรบ้าง อย่าหวังให้คนศรัทธา ถ้ายังใช้กฎหมายกดหัวแบบนี้อยู่ และยังมีคอมเมนต์แนวเหน็บแรงที่พูดถึงคนบางกลุ่มว่า พวกนั้นไม่เคยมีประโยชน์อะไรกับชาติ มันแค่ดูดเลือดประชาชนเท่านั้น ชื่อพวกนั้นจะถูกจดจำว่าเป็นคนเลว ไม่ใช่ผู้นำ แต่ในขณะที่ไม่ใช่มีแต่คนวิจารณ์นะฮะ ก็มีบางส่วนที่มองกลางๆบ้างเหมือนกัน ถ้าระบุได้ถูกจริงๆ ว่าใครเป็นคนทรยศก็ไม่คัดค้านนะ แต่ก็แค่หวังว่าจะไม่ใช้กฎหมายนี้ไปปราบคนเห็นต่างก็พอ ทั้งหมดนี้คือประเด็นร้อนจากฝั่งกัมพูชา ที่สะท้อนความตึงเครียดทั้งภายในและระหว่างประเทศ แล้วคุณล่ะครับคิดยังไงกับกฎหมายนี้ เป็นการปกป้องชาติหรือควบคุมเสรีภาพกันแน่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดจากมุมนั่งเม้าท์ ไว้เจอกันใหม่ครับ